บางครั้ง เรือไม่ได้หายไปเพราะพายุ ไม่ได้จมเพราะอุบัติเหตุ และไม่ได้ถูกทำลายเพราะสงคราม แต่หายไปเพราะมันยังคงลอยอยู่ ในบันทึกการเดินเรือของโลก มีชื่อเรือลำหนึ่งที่ไม่เคยถูกประกาศว่าสูญหายอย่างเป็นทางการ ไม่เคยถูกพบซาก และไม่เคยมีคำอธิบายสุดท้าย เรือลำนั้นชื่อ Baychimo เรือสินค้าที่ถูกทิ้งร้างกลางทะเลน้ำแข็ง แต่กลับยังคงถูกพบเห็น ครั้งแล้ว ครั้งเล่า โดยไม่มีลูกเรืออยู่บนลำเรือเลย คำถามไม่ใช่ว่ามันลอยอยู่ได้อย่างไร แต่คือทำไมเรือลำนี้ถึงไม่ยอมหายไปจากประวัติศาสตร์เสียที Baychimo ถูกสร้างขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ในยุคที่การเดินเรือไม่ได้วัดกันที่เทคโนโลยี แต่วัดกันที่ใครทนได้นานกว่า ในเวลานั้นเส้นทางแถบอาร์กติกยังไม่ใช่เส้นทางการค้าหลัก แต่เป็นเส้นทางที่ใช้เฉพาะเรือที่ถูกสร้างมาเพื่อรับความเสี่ยงโดยตรง Baychimo ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เร็ว แต่มันถูกออกแบบมาให้อยู่รอด อยู่รอดในทะเลที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง หมอกหนา และอุณหภูมิที่สามารถหยุดเครื่องยนต์ได้โดยไม่ต้องมีสัญญาณเตือนล่วงหน้า และนั่นคือเหตุผลที่มันถูกส่งไปทำงานในพื้นที่ระหว่าง阿拉สกาและแคนาดา พื้นที่ที่เรือจำนวนมากเลือกจะไม่เข้าใกล้ คำถามคือ ถ้าเรือลำนี้ถูกสร้างมาเพื่อทน ทำไมในวันหนึ่ง มันถึงถูกทิ้งไว้กลางทะเลโดยไม่มีลูกเรืออยู่บนลำเรือเลยแม้แต่คนเดียว Baychimo มันคือเรือเหล็กจากอุตสาหกรรม ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ในยุคที่เรือสินค้าต้องออกแบบมาเพื่อรับมือกับน้ำแข็งจริง ๆ ตัวเรือมีความยาวประมาณ เจ็ดสิบ เมตร ขับเคลื่อนด้วยเครื่องจักรไอน้ำ และถูกเสริมโครงสร้างลำเรือให้ทนแรงทนทานจากแผ่นน้ำแข็งในทะเลอาร์กติก แม้จะไม่มีบันทึกที่ยืนยันตัวเลขเรื่องความหนาของแผ่นเหล็กอย่างชัดเจน แต่เอกสารของบริษัทเดินเรือในยุคนั้นระบุว่า Baychimo เป็นเรือที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม Ice Strengthened Cargo Ship หมายความว่ามันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความเร็วหรือความหรูหรา แต่ถูกสร้างมาเพื่ออยู่รอด ความทนทานในสภาพแวดล้อมที่เรือขนส่งสินค้าทั่วไปไม่ควรแล่นผ่านบนทะเลน้ำแข็ง ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เส้นทางอาร์กติกยังไม่ใช่เส้นทางการค้าหลัก มันคือพื้นที่ทดลองของเรือที่จำเป็นต้องไป ไม่ใช่เรือที่อยากไป Baychimo ถูกส่งเข้าเส้นทางนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่เพราะมันเร็ว แต่เพราะมันยังไม่พัง ลูกเรือรู้ดีว่า ทุกการเดินทางคือการแลกความปลอดภัยกับการทำงานให้เสร็จ และในช่วงหลายปีแรก Baychimo ก็ทำหน้าที่ของมันได้โดยไม่มีอะไรผิดปกติ จนกระทั่ง ฤดูหนาวหนึ่งมาถึง
ในปีคศ หนึ่งเก้าสามหนึ่ง Baychimo เดินเรือผ่านน่านน้ำใกล้阿拉สกา ก่อนจะถูกน้ำแข็งทะเลล้อมรอบอย่างสมบูรณ์ เรือไม่จม ไม่แตก แต่ไม่สามารถขยับได้ ลูกเรือถูกสั่งให้อพยพออกจากลำเรือชั่วคราว เพื่อรอให้น้ำแข็งละลาย พวกเขาเชื่อว่า เมื่อฤดูหนาวผ่านไป Baychimo จะยังคงอยู่ตรงนั้น รอให้กลับไปนำมันออกมา แต่ไม่กี่วันต่อมา พายุหิมะรุนแรงได้กลืนเรือลำนี้หายไปจากสายตา
หลังพายุสงบ ทีมค้นหากลับไปยังจุดเดิม แต่ Baychimo ไม่อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ไม่มีซาก ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีหลักฐานการจม เรือที่ควรถูกน้ำแข็งบดขยี้กลับหายไป ราวกับว่ามันหลุดออกจากพื้นที่นั้นได้เอง หลายคนเชื่อว่ามันคงจมลงไปแล้ว เพียงแต่ไม่มีใครเห็น จนกระทั่งมีรายงานบางอย่างเริ่มปรากฏขึ้น
หลายเดือนต่อมา นักล่าขนสัตว์และชาวประมงเริ่มรายงานสิ่งเดียวกัน พวกเขาเห็นเรือสินค้าลอยอยู่ท่ามกลางน้ำแข็ง ไม่มีลูกเรือ ไม่มีควัน ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ และชื่อที่ปรากฏบนตัวเรือคือ Baychimo ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นเรือลำเดียวกันที่ควรจะหายไปแล้ว และมันถูกพบไม่ใช่ครั้งเดียว แต่หลายครั้งในตำแหน่งที่แตกต่างกัน ห่างจากจุดเดิมหลายร้อยกิโลเมตร
มีหลายครั้งที่มีผู้พบเห็น พยายามขึ้นไปบนเรือ บางกลุ่มหวังจะลากมันกลับ บางกลุ่มคิดจะยึดเป็นทรัพย์สิน แต่ในทุกๆ ครั้ง สภาพอากาศก็จะเปลี่ยนอย่างกระทันหัน หมอกลงจัด น้ำแข็งเคลื่อนตัว หรือพายุเริ่มก่อตัว ราวกับว่า ทะเลไม่ต้องการให้ใครอยู่บนเรือลำนั้นนานเกินไป และไม่ต้องการให้เรือลำนี้ออกไปจากท้องทะเล Baychimo ก็มักจะหลุดออกไปก่อนทุกครั้ง ก่อนที่จะมีใครจะทำอะไรมันได้จริง มีรายงานการพบ Baychimo ดำเนินต่อไปเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งถึงช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มีการพบเรือลำหนึ่งลอยอยู่ในสภาพทรุดโทรมท่ามกลางน้ำแข็ง หลังจากนั้น ชื่อ Baychimo ก็ไม่ปรากฏในรายงานอีกเลย และไม่มีประกาศการจม ไม่มีภาพซาก ไม่มีหลักฐานสุดท้าย มีเพียงแค่การหยุดเล่าเรื่องของมันเท่านั้น
สิ่งที่ทำให้ Baychimo แตกต่างออกไป เพราะมันไม่ใช่แค่การเป็นเรือไร้ลูกเรือ แต่เพราะคือมันไม่เคยถูกปิดคดีอย่างเป็นทางการ ไม่มีเอกสารสรุปว่าเรือลำนี้จบลงอย่างไร ไม่มีวันที่เป็นการแน่ชัดของการสูญหาย ราวกับว่า Baychimo มันค่อยๆถูกปล่อยให้เลือนหายออกจากระบบบันทึกของมนุษย์
จนถึงทุกวันนี้ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่า Baychimo จมหายไปแล้วจริงหรือไม่ ในทะเลอาร์กติกยังมีพื้นที่ที่แทบไม่มีใครเข้าไปสำรวจ และเรือเหล็กที่ถูกสร้างมาให้ทนทานอาจอยู่ได้นานกว่าที่เราคิด คำถามคือ ถ้ามันยังคงลอยอยู่ได้โดยไม่มีใครเห็นเลย มันจะถือว่าสูญหายไปแล้ว หรือแค่ถูกลืมไว้
หลังจาก Baychimo ถูกทิ้งไว้กลางทะเล เรื่องราวของมันไม่ได้จบพร้อมลูกเรือ เพราะในช่วงหลายปีถัดมา มีรายงานการพบเห็นเรือลำนี้จากผู้คนที่ไม่รู้จักกันในคนละช่วงเวลา และคนละตำแหน่งของมหาสมุทรอาร์กติก บางรายงานบอกว่ามันยังลอยอยู่ในสภาพสมบูรณ์ บางรายงานบอกว่ามันถูกน้ำแข็งพัดพาไปอย่างช้าๆ โดยไม่มีใครขึ้นไปบนเรือได้เลย แต่สิ่งที่รายงานเหล่านี้มีเหมือนกันคือ ไม่มีหลักฐานยืนยันขั้นสุดท้าย ไม่มีภาพถ่ายที่ชัด ไม่มีบันทึกการลากเรือกลับ และไม่มีใครอธิบายได้ว่า เรือที่ไม่มีลูกเรือจะลอยอยู่ได้นานขนาดนั้นได้อย่างไร และตรงจุดนี้เองที่ Baychimo เริ่มเปลี่ยนจากเรือสินค้ากลายเป็นคำถามที่ทะเลยังไม่ยอมคืนคำตอบให้มนุษย์
เรื่องราวของ Baychimo ไม่ใช่เรื่องผี และไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่มันคือเรื่องราวของสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด ทะเล เวลา และความเงียบ บางสิ่งไม่จำเป็นต้องจมลงไปเพื่อจะหายไปจากโลกนี้ และบางสิ่งก็ไม่จำเป็นต้องมีคนอยู่ เพื่อจะยังคงเคลื่อนไปข้างหน้า Baychimo อาจเป็นแค่เรือขนสินค้าเก่าๆลำหนึ่ง หรืออาจเป็นเพียงชื่อหนึ่งในบันทึก แต่ตราบใดที่ยังไม่มีใครสามารถยืนยันจุดจบของมันได้ เรือลำนี้ก็ยังคงลอยอยู่ในเส้นบางๆระหว่างการมีอยู่กับการถูกลืม
เรื่องบางเรื่องไม่ได้จบลง แต่มันแค่ค่อยๆ หายไปจากบันทึกของโลก และนี่คือ เส้นเรื่องที่หายไป ถ้าคุณชอบการเล่าเรื่องที่ตามรอยสิ่งซึ่งถูกลืมแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเส้นเรื่องที่หายไปตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ